โอ้โห
แพ้แน่นอน
จากขนาดนี้ก็นะ
เฮ้ยสงสาร Anan ว่ะ
ย่อมยีมึง
สงสาร
อันนั้นบอกว่า
เกรงใจกูด้วย
เฮ้ยตะโกนที
อยากเห็นภาพ
ดำ
โดน
พี่จ๊อบพี่จ๊อบโฟกัสดี
หนึ่งสองสามสี่
แม่งจิรัตยุบานเลย
แปด
โอ้ย
ห้า
ๆโอ้ยสาม
สายปืนหมดหมดด้วย ไม่ไม่ไม่มาร์คซิมอะบุกเคียบจะคอยยิงยิงคุมเชิงจากระยะไกลให้ยิงซับ
พี่คุยเราตีตีไปด้วยกันเลย
ดีเอสดีเอสของจริง
อันนั้นคือผู้ทรยศ
แม่ง
พี่บอลอัดมา
อัดเลยบอลลูน
ฮะ
อัดมา
อัดอยู่อัดอยู่
ทีมเดียว
แม่งทำไม
ทำตัวน่ารักมาก
พี่พี่เราสงสาร Anan ว่ะคนเดียวจริงๆเลย
อันนั้น
ทีมเดียวกันแล้วก็อีกอยู่ฝั่งเดียวกัน
แม่งคนอื่นคนอื่นอยู่ฝั่งเดียวกันหมดแม่งมี Anan แม่งโดนทิ้ง
ไอ้เหี้ยกับคนที่โดนทอดทิ้ง
แค่สามดิวิชั่นรวมกันนี่ทีมมันก็ชิบหายแล้วอันนั้นอันนั้นอยู่ด้วยโคเนชั่นกระจายแน่อันนี้
พี่ต้นไปเอาทีวีมาวะ
การอย่าลืมละเหมา อย่าลืมละเหมา
โอ้ดูแชทดิแชทขาว
ชัดขาวเป็น VS
เดี๋ยวดีเอสดีเอสบุกบุกแยกกันหมดเดี๋ยวถึงเวลาค่อยรวมกันก็ได้ไม่ต้องรีบ
การอยู่ไหนวะ
พี่คุย
ไอเทนอยู่
โอ้ยเฮ้ยยู
อาข้าเกลียดท่านข้าเกลียด
ใครเรียก
แสดงว่าอันนั้นอันนั้น
เสียงเสียงชาคริสด้วยนะ เสียงชาคริสด้วยนะ ต้องเสียงชาคริสด้วย
ติดชาคริส
อันนั้นเป็นดาร์คเวเดอร์ของจริงอะคนอื่นตอน
ดูดิคนอื่นคนอื่นเงียบเลย
ไอ้คนที่ไม่อยู่ในแคนชอบบุญเส้น
ไอ้แค่นี่อู
ข้ามชอบทรายแต่ข้าชอบบุญเส้น
เฮ้ยวุ้นเส้นเขาเลิกแล้วข่าวล่าสุดไม่รู้เหรอ
แต่ก่อนตอนนี้
What the fuck
อ่านดูข่าวว่า
ถ้าดูผมว่าฝรั่งคงงงอ่ะ ดูการมาของเราอีก Darkside Darkside Darkside
คือ
พี่คุยมีคนเข้าแคป
ละเหมา
ละเมา
พี่คุยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
กำลังไป
ผมผมโซน่าอยู่ผมโซน่าอยู่
ยังสงสัยเลยสองดิวิชั่นนั้นจะทำยังไงกับพวก
อันนั้น ไปไหนอ่ะเฮ้ยไซโคลน
เราอะ
พายุ
เฮ้ยพี่คุยหันป้อมพร้อมไหม
หันซ้าย
เฮ้ยใคร
เอ้ยเชียซิยุ
เสียชยุ
ละเหมา
ระเบิด
ละเมา
มาซาฮิโอกับออนไลน์เกมเมอร์คุ้นกันที่บอลลูนก่อนเดี๋ยวผมกำลังไปสมทบ
เอ่อ
สายเครื่องแล้ว
โอเคแป้งไปขวาเดี๋ยวจัดการที่เราจะยุซ้าย
โอเค
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าตรงกลางเดี๋ยวผมเข้าตรงกลางประสานงานกันเลยตอนนี้
พี่จ๊อบมันอยู่ไหนวะ
หายตัวแล้ว
ดูปีกซ้าย
พี่จ๊อบโซน่าเอ้ยไม่ใช่พี่คุยเรด้าเรด้า
โดนโดน
ปีกซ้าย DS สองทีม
ยิงเข้าไปโอ้โหลูก
พี่คุย
ตรงนู้นไหวไหมเนี่ย
เรด้า
ไหวไหวไหว
ไทยไทยวาร์ป
ดู
เฮ้ยกูดูซอฟ
วาร์ปแล้ว
ไม่เป็นไร
สุอันนั้นอันนั้นลูก
แม่งเอ้ย
อันนั้นอันนั้นมาทางนี้ด้วย
ดีไม่ได้กูสูร้องทั้งหมด
ไปก็ได้
อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงเอกูสู้ตอนนี้พวก
เบลแฟส
สองดิวิชั่นลุมแล้วลุมมา
สามดิโอ้ยสองดีกว่า
สอง
สองสองปีกซ้ายสองดิวิชั่นเลย
ทางนี้ยังอยู่หนึ่งทางนี้เดี๋ยวตามไปผม
โอเคเรด้ามันหมดแล้ว
อันนั้นอยู่นี่
ซีเสียงนะ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีเดนอี
เดี๋ยวกลับไปแป๊บนึง
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวผมยิง
อีเดนเบิร์กกำลังเข้านะอีเดนเบิร์กอย่าเพิ่งเข้า
อ่าเฮ้ยอีเดอีเดเบลล่า
ใช่อย่าเข้ามาเดี๋ยวมันเข้ามาระยะโซน่า
เดี๋ยว สองครั้ง
เดี๋ยวผมไปเปิดแมปให้มันก่อน
อ่ะปอดก่อน
กูเกลียด
แม็กแมป
เฮ้ยผมโดนดีเทคอะผมโดนดีเทคอะ
พี่พี่คุยเพิ่งเข้าไปนะผม
เยโป้ยเยโป้ย
เดี๋ยวผมเข้าวอลโวก่อน
ฮะเข้า
เออ
เข้าบีเข้าบีเออติดติดเมาเออ
อืมดีนะ
บอปิโด
อะไร
โอ้
ตอร์ปิโด
พี่คุย
ดีดีนะแม่งหลบทัน
ผมโดนดีเทค
ฮะเข้าไหน
เข้าเนี่ยเข้าในนั้นอะเชียร์ซิวกลับซ้ายเลือดสองพันฝั่งซ้าย
อ่าแต่ด้านขวามีเบลฟาส
อันนั้นใช่ไหม
เยอะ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 อะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรข้างวะ
ไปจัดการไป
เยโป้ยสอง
ไปจัดการอะไรไปจัดไปจัดการเชียร์ซื้อก่อน
อาคักนี่นะอ๋อ
เดี๋ยวผมยิงโป้ยที่อยู่ใกล้ๆเอามางีให้
ยิงไปก่อนเลยยิงไปก่อน
ฝั่งนู้นใช่ไหม
เอามางีเป่ากระบวนเลย
อ๋อ
โอเคแพงแพงเข้าเข้าเข้าบาโวก่อนเลยก็ได้
เฮ้ยโดนเรด้า
รับทราบ
วีด
โดนอีกแล้วเหรอมันรีไวไป
นั่นมัน ชิมาคาเซ่
Anan โดนยังโดนยัง Anan ตายยัง
ยังยังอยู่
ยังยัง
อันนั้นวีดอยู่
แช่อะ
นี่จะแช่งให้ Anan ตายคนแรกใช่ไหม
โอ้เกือบตายเมื่อกี้
วาร์ปเลยยังไม่วาร์ป
ใช่เลือดวาร์ป
เลือดวาร์ปเลย
เฮ้ยต่อ
อ่ากูรู้มึงมีอีกชุดหนึ่ง
ลูกหนึ่งไม่เป็นไร
อะไรด้านเรด้านี่หว่า
นี่แหละเอาเกาะกันต่อรับเออเออรถแค่นี้
พี่พี่ยังเข้าแคปไม่ได้ว่ะโดนสปอตกระจุยกระจายเลยตอนนี้
อย่าเพิ่ง
ที่ไหนบีเหรอ
เอเนี่ยแหละ
เอตอนนี้เราวุ่นวายอยู่
เอใคร
เอพี่เนี่ย
ได้เบอร์
มันมีดีดีมันดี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 สองลำไงไอทั้งไออากาซากิกับชิราซึยุไงแล้วพี่ระยะระยะ detect พี่สู้มันไม่ได้
เฮ้ยอันนั้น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 ไปไหน
ไอ้ไม่ใช่อาคาอาคิอาคิอาคิสกิ
อันนั้นจะไปไหน
อันนั้นอยู่ในน่าจะอยู่ในควันน่าจะอยู่ในควันหน้าเอเนี่ยแหละ
มามามา
ต้องคุย
ตั้งหลักก่อนนะเมื่อกี้
เฮ้ยปกป้องผมทีจะตาย
เอาไว้สองดิวิชั่นตึงตึงก่อนตึงตึง
ได้แล้วได้แล้ว
คือส่องให้ผมปุ๊บผมยิงได้
ฟางฟางรีบมาเลยรีบมาเอเลยกองหนุน
ฮะเขาหนุนไปเอแล้ว
เองอะเออเองอยู่บีอะตอนนี้เองหลุดมาแล้วแล้วมา
โอเค
มาหนุนเลย
ไป
อีกหนึ่ง
แล้วจ้ะ
อีกสองนาทีพายุมาตอนเนี้ย
นี่อานันต์โผล่มาแล้ว
ให้อันนั้นมา
ยัง
อันตอนนี้กำลังสแปม
เฮ้ยไม่ได้อันนั้นมันเรือลากของเรา
โอ้แม่งนี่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 ดีเอสดีเอสยกแคยกยกฝั่งเลยเนี่ย
ยกคน
หน้ากูเนี่ย
เพื่อดีเอ็นยศพล
ดึง cap ก่อนดึง cap ก่อน
พี่บอลพี่บอลเอาหัวแย่ cap เลยเหรอตรงนั้นอ่ะ
เออ
แย่ครับก่อน
นั้นเดี๋ยวอ้อมก่อนอ้อมดูเชิงก่อนเพิ่มเรืออื่น
พี่บอลโซน่าหรือจะให้ผมกด
เออพี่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 เหลือหนึ่งนาทีพี่พี่รอ reload หนึ่งนาทีห้าสิบ
มาช่วยฝั่งนี้หน่อยไหม
อาดัน
เอ้ยโดน detect วะ
ไอซอนสปิดไว้ดีกว่า
ช่วยฝั่งนี้หน่อยไหมเยอะ
เออมีเทอร์ปิดมีเทอร์ปิด
ไอ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อาคิสกี้อาคิส
อาคิสกี้อาคิ
ไม่มีใครช่วยแล้วอ่ะปล่อยเลยปล่อยเลย
พี่จอมพี่จอมลุมเลยพี่จอมลุมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดต้ายังไม่เปิดนะเดต้ายังไม่เปิด
อีกด้านอีกปีกหนึ่ง
ผมขอ
ฝั่งเลยใกล้ตีได้แล้วเนี่ย
อีเดนอีเดนอีเดน
ระวังระวังมีอีเดนไปละมีอีเดนไปละ
เดนควันควันตรงนั้นควันไปก่อน
เลือดว้าว
วาร์ป
โดนไล่ยิงละโดนไล่ยิงละ
โอเคโอเคดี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 
เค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 
มาตำแหน่งพร้อมแล้ว standby
cap ละ
จนคิวมี
cap standby
ไม่สแปม
เอาใครอีเดน
อีเดนอีเดนอีเดนก่อนอีเดนก่อน
อีเดน
เคเค
อีเดน
โอ้แป้งแป้ง
เครื่องยนต์โดนอีกแล้วเหรอ
ใช่ไหมน่ะ
ถอยหลังอยู่
หลังยาว
ถอยเข้า
ผมยิงเทปปิดนะเปิดการ
จะปิดเลยจะปิดเลย
ยิงวันไหนก็ยิงไป
เหยื่อทั้งนั้นอ่ะแถวเนี้ยไม่ต้องกลัว
อยู่ยากไอ้ตัวปิด
อันนั้นเมื่อกี้ต้องการอะไรอันนั้น
ไป
การคิว
ต้องการชีวิตเหรอ
ประเด็นคือเราจะทิ้งโกลเซอร์จริงๆใช่ไหม
ทิ้งซีไปเลย ทิ้งไปเลย
อาร์ต้องทิ้งเอ็มอาร์
ทิ้งผม
ทิ้งจริงดิ
ยิงไปทางแหวนนั้นอ่ะ
แล้วมาตั้งรับจุด B เอา
ทิ้งก็
ทิ้งซีได้แต่
เฮ้ย
ผม
เฮ้ยแต่
เฮ้ย
ไม่ต้องดัน
พายุพายุ
นะ จุด B
สวรรค์มา
โอเคพายุเข้าแล้วเหลือเหลือเวลาเหลือเวลาอีกสามสิบวิอย่าเพิ่งรีบเข้าไป
ยิงก่อนยิงไล่ก่อนยิงไล่ไปก่อน
เพราะว่ากว่ากว่ากว่าจะเข้าเต็มเข้าเซตได้เต็มที่อีกสักพักใหญ่
เดี๋ยวยิงไล่
ไม่ต้องอวยพรให้ผมครั้งแหกนะเพราะผมใส่ตัวกันแหกมา
ควันใคร
ใครใครสั่ง
ๆควันควันหมดไปแล้วควันเมื่อกี้
ใครกะเพราหมูกรอบวะ
พิการเนี่ย ตอนนี้เหมือนพิการ โดนโดนลูกเดียวจอดแล้วเนี่ย
อุสลอฟอยู่แนวนอก อยู่วงนอกสุด
ใช่
ออกขบวนทัพ
อ่า
เฮ้ย
นั่นไง
ฟอร์เมชั่นวัน
เบลฟาสอยู่ไหน
ฟอร์เมชั่น
เอเดนเบลล่า
รับมือพายุ
เบลฟาสไปไหน
วิ่งยังไงมันกลับมาแล้ว
รีกรุ๊ปเลย
อานาน
มันจะอาศัยพายุเนี่ย เนี่ยอันนั้นอยู่
ต่อผมหมด
วงนอกเลยอุสลอฟ
ต้นเอาเลย
รู้แล้วรู้แล้วแช่ตู้เย็นก่อน
ตอนนี้ ตอนนี้
แช่เย็นก่อนเอาแช่ตู้เย็นแม่แม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอเดนเบลล่ายิงมา
โหลสวัสดีครับ
ดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค
เดี๋ยวก่อนครับผมพ่อกำลังดีเอสอยู่ทีมเดียวกันแต่แพ้ครับ
ยกเว้นอันนั้น
ยกเว้น Anan
ต่อไปเยสลงเลยนะมีเล
เดี๋ยวไล่ละ
พร้อม
เกินครึ่ง
เลย
เรดาร์พร้อม
เล่นจบแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งนะ รอพายุขึ้นก่อน เราจะ
พายุมาแล้วพายุเข้าแล้วพายุเข้าแล้ว
โอ้โหโดนต่อ
ไม่ให้มันให้มันลดระยะ
ให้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 มันถึงจุดพีคก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามันเข้ามันเข้า
ไม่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 เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต้องแย่หัวเข้ามาแน่เลยดูแล้ว
เนี่ยอีเดนเบล่าแย่ของมัน
เฮ้ยระวังตอรอตอแพงแพงตอพี่ปล่อยตอไป
ชนะผมเลี้ยวผิดเรือผมเลี้ยว
พี่ปล่อยตอไประวังระวังระวังตอตัดหน้า
โอเคโอเค
อุ้ย
ระวังมุมนั้นไม่ดีมุมมุมเด่น
ใครเปิดอะไร
เออมันลดระยะการตรวจพบยังเนี่ยยัง
รถกำลังลดละลดละ
ยังยังยังกำลังลด
กำลังลดลดละลดละ
พี่คุยบีบีตรงนั้นใครนี่
โอเคจุดพีค
เอ่อ
นี่
จุดพีคแล้วพีคแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ได้โดนดีเทคด้วยจริงๆแม่งอะจังวะ
คือผม
โอ้
เนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องพูดนะดูผมก่อนนะ
พร้อม
เฮ้ยนี่หายหายดีเทคตั้งนานแล้วนะ
วาร์ป
โอเคเดี๋ยวทิ้งของ
นี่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 เหลือแอตแลนตาลำเดียวเนี่ยไอยเหลือแอตแลนตากับเฟเดริกเนี่ยที่ที่ไม่ใช่ใน clan นะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงลุมลุมเหยื่อเหยื่ออารมณ์เหยื่ออารมณ์
เร็วเร็วเร็ว
เหยื่ออารมณ์
เอาให้ตายผมยิงฟรีให้แล้ว
เอ็นลุมกระทืบ
แล้วพาถ้าว่าปล่อยตอรอดักดักไว้ก่อนเลยไอ้ตรงที่มันออก
ผมปล่อยเผื่อไว้อะไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะแต่ว่า
อ่า โอเค
ขอหนีก่อน
ใครอะเฟเดริกอะ
เปล่า
เอ้ยพวกนาย
ซิมซิมต่อช้าสุดต้องเอ้ย
เออ
ไปทางโน้นไปทางม้าไปทางบอลลูน
เต็ม
พี่บอลฝากด้วย
เอ้ยไม่ทันไม่ทันว่ะ
พี่บอลเอพีชันโวไปเลย
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
โยพี่บอล
โอเค
โดน
เทอร์ปิสเทอร์ปิส
ล้อมเกาะแล้วอ่ะ
เทอร์ปิสเทอร์ปิส
เฮ้ยแหลก
พี่จ๊อบวิ่งไล่วิ่งไล่เซอร์ปีใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าไล่กันกันบีกันบีกันบีก่อนเดี๋ยวแพ้กันบีก่อน
กันบีก่อนกันบีไปก่อนกันบีไปก่อนเลย
มันเข้ามันเข้าบีแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่
เฮ้ยดีดีอ่ะดีดีนำนำคอยยิง recap ให้หน่อยแล้ว
เอ่อตะบูมดูสภาพผมก่อนไหม
โอ้ดู
เฮ้ยเบลฟาส
โอเค
เบลฟาส
ดูเลือดผมดิเหลือเท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวเรียกผม
พี่ต้นขอตันหน้าหน่อยก่อนนะ
เฮ้ยมาชนกันไหม
ดิจิตอล
ผมเข้าไปบีนะผมเข้าไป support B
เดี๋ยวผมเข้าไป
ขอได้แล้วปะล่ะ
ซาบาเจฟโดนอะไร
ชิ ราซุยุชิราซุยุ
มามาไปบีกัน
การ
จ๊อบไปบี
ผมยิงให้
มาไปบีไปบีดีดีทั้งหมดไปบี
ไปบีพี่จ๊อบผมมีผมมีโซน่า
ไม่คิดจะปัดหน่อยเหรอ
เร็วเลยเร็วเลย
ผมมีเลือดน้อย
อ้าวผมไม่ต้อง
มีทุกอย่าง
โอเค
เยี่ยมลงไปหนึ่ง
โอเคยันโป้ยไว้กันยันยันไว้กัน
ผมมีทุกอย่างยกเว้นเลือด
อี
เรือเรือเรือขนาดใหญ่คอยซับข้างนอก
เหี้ยแล้วเนี่ยต่อ
ตอนนี้เปลี่ยนแผนละ
เออ
เรือเล็กต้อง
เอ
ขึ้นหน้าแล้ว
อดีว่าอย่าชน
เออต่อชิราซิยุ
ต่อระวังระวังต่อเชื่อสิ
เรือขึ้นโอ้โหโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยที่โดนอะมีในสนูนะ
โดนโซน่า
เรดาร์
เลยได้
เฮ้ยโซน่า
เห็นมันเลยอะ
โดนเรดาร์โดนเรดาร์
ทำงาน
โดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกันโดน
ไม่โดนไม่โดน
โดนเหมือนกันเบลแฟสเฮ้ยมันกดทีนี่มันเห็นขนาดนี้เหรอเนี่ยเบลแฟสเนี่ย
เออมัน
เดี๋ยวมาหลังไม่กลัวหลังก็
เป็นยกแหลน
เฮ้ยลุมยิงได้
กดทีเห็นยกแขน
เฮ้ยแกเนสนอมาแกเนสนอมา
ไหวแล้ว
ต้องยิงเลย
เออปิด
น้องไหนกันสนอ
ครับ
โอ้โห
พี่บอลลุมใครอ่ะ
แกเนยิงแกเนสนออยู่
เบลฟ้าตรงเบลฟ้า
เฮ้ยมาซีโร่เดี๋ยวสปอร์ตให้
เออไปไปไปสปอร์ตไป
พี่บอลตรงนั้นเห็นปะ
ดาก้อนเข้าไปจะตายว่าถ้าเข้าไปตายออกก็ได้เดี๋ยวผมยิงให้ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบลฟ้าอะ
ขอเวลาขอเวลาสักสามวิแป๊บนึง
ตอนเนี้ยมันเล่นหนังอินเดียกับผมอ่ะ
โอเค
เดี๋ยว
โอเค
เบลฟ้าให้
เบลฟ้าถอยหลัง เบลผมทำให้มันถอยหลังอ่ะ
เออถอยหลังไปปล่อยเลยถ้าถอยหลังก็ปล่อยไปเลย
พี่บอลตอนนี้
เอ้ยเอ้ยเอาเอา
มาแล้ว
ไอ้เชี่ย
พี่บอลพี่บอล
เออ
เบรก
เยอะมันเยอะ
เบรกหน้าตั้งเลย
อุตส่าห์แม่งจะจะจะบู๊ชาร์จซะหน่อย
รอกันตอนนี้
กูกลับเข้าควันก่อน
เรดาร์พร้อมแล้วเรดาร์พร้อมแล้ว
ผมผมยิงเองที่
เข้ามาใกล้แล้วเปิด
เดี๋ยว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 กูกลับเข้าควันก่อนแม่ง
เรดาร์พร้อมไหมนะพร้อมไหมครับก็เอาไม่ต้องแล้ว
คือผมส่องให้อยู่ตอนเนี้ยผมส่องไม่ได้
กินเนส เดี๋ยวพึ่งนะ
แดงไม่สี
วาร์ป
ดันแรง
สีไปหนึ่ง
ล้านแม่ง
เดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวพี่ไปใส่ใส่ต่อ
ระวัง ต่อ
อิซุโมะ
โอ้ยใครยิงผม
พอใครไม่รู้นะที่รวม
เอ้าโทษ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 
ได้ มันตีหักกลางอีโมอีโมบีบีมันจะตีหัก
ไม่ถูกไม่ทางสุขภาพ
เฮ้ย
ดีพี่แม่ผมลุยแล้วว่ะ
เลยต่อเลยต่อ ศาสตร์เลย
ไปไปเข้าไป
มันจะตีหัก
ต่อต่อ
มันจะเข้าหลังใช่ไหม
ไม่เสร็จ ต่อยังไม่เสร็จ
เทอร์ปิดเทอร์ปิดเทอร์ปิดถอยหลังระวังสมัยเย็บ
ถอยยาถอยยาไปถอยยา
ถอยถอย
ไปจะปล่อย
สมัยเย็บเทอร์ปิดทางซ้าย
ต่อ
อิซุโมะเรียบร้อย
รอรอ
กินในสนูให้
พี่บอลดักหน้าเดี๋ยวผมดักหลัง
ไม่ทันไม่ทัน
เฮ้ยเออ
เออ
บอกจะปล่อยต่อ
โคตรเป็นงานตอนนี้ก็
เป็นงาน
เป็นงานกัน
เอ้ยคุณดูซ้อมไอ้อานันต์
เฮ้ยพี่บอลพี่บอลพี่บอล
เอ้ยอย่าเพิ่งไอ้สารแหม
พี่บอลเป็นไงบอลไปดีไหม
เอ้ยมันใส่มี
กินใน
เอ้ยคุณทูซอฟอยู่คุณทูซอฟอะคุณทูซอฟอะ
ฮะ
จัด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 
เดี๋ยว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 ถอยมาก่อนถอยมาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ต่อต่อ
ไม่ปลัด
ผมแลกกล้วยกับ
เออแรงกู
พี่บอลเดี๋ยวผมนักกล้วยเจริญ
เล็กกล้วยอ่ะ
ไม่ไม่ตอนตอนนี้คือพี่เจออนันต์เว้ยมันด่านะ
ไปแล้ว
แถวเนี้ยแถวนี้
ไปแลกกล้วย
อันนั้นแหละ
เฮ้ยไม่ไหวเลือดเหลือน้อยเกิน
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่เสร็จด้วย
จุดจบดีเอส
อยู่ซีจบอนาถมากบอลเนี่ย
ไม่โดน
รู้เอาให้ลง
พี่บอลเจไนเจไนเจไน
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
กุยกุยระวังกุยระวังปืนลอง
ต่อต่อยัดเลย
พี่บอลเจไน
อันนี้อนาถครับมาก
คุยต่อ คุยต่อ
เดี๋ยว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 
ปล่อยต่อ
อ่ะโดนผมไปลูกนึง
เออ
อ่ะเอาไปเอาไปเอาได้ไป
บุกเลยบุกเลย
เอาไปต่อ
ต่อต่อต่อ
ระวังข้างหน้าข้างระวังระวังข้างหน้ามีอนันต์ระวังข้างหน้ามีอนันต์อยู่
เฮ้ยรอเข้าทาง
อยู่ซีอยู่ซี
ดิฟคิงดิฟคิงแคปแคปแคป
อยู่ซีมีเทียบพิษอยู่
ดีเค
เฮ้ยเดี๋ยวคนที่หนึ่งเอาตัวรอดเองได้เว้ยเฮ้ย
อันนั้นสนใจเป็นไรแม่อันนั้น
ดิพิง
ไม่อะอยู่ซี
เหลือแต่ดีเอส
คนนี้ หนีแล้วเนี่ย
เออดีเอสอยู่กัน
แม่งยังอยู่กันครบเอ้ยอ๋อมี
เฮ้ย
ต่อต่อต่อ
มี
นั่นอันนั้นใช่ไหม
นัดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้านั่นแหละอนันต์นั่นแหละ
อ้าว
อยู่สิ
อนันต์
เฮ้ย
อะไร
คุยอยู่ดี
report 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 อันนั้น
คุยแล้ว
report อะไร
report อะไรเออ
มายังมามายังมายังมายัง
เห็นแล้วเห็นอันนั้นละ
เห็นแล้วเหมือนกันพร้อมแล้ว
คือตะเกียหลบ
โอเค พี่พี่ไปไม่ได้แล้วนะพี่พี่พี่บุกไม่ได้แล้วนะ
ผมล้อตีเลยแล้วกัน
ยิงเลยสแปมเลย ยิงสู้เลย
เอ้ย
เพื่ออะไรคนเดียว
ไอแพง
ตะการตะการ
คิดแพ้
ผมพอใจแล้ว damage เจ็ดหมื่นสี่
เฮ้ยเหมือนกัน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 
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ไปไปไปได้หนึ่งที่ผมบอกให้ทิ้งได้ป่ะบอกให้ปล่อยกล่องมันอ่ะแม่งมันกลับมาด้วยเว้ยแม่งมันเอาตัวรอดแล้วกลับมา
โปยชิราซึยุโปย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 โอ้ย
พี่บอลโหดมากพี่บอล
ฮะ
เติมวิเติมวิ
พี่บอลลุมเลยลุมเลยลุมเลย
ลำสุดท้าย
โอเคโอเคเดี๋ยวกู
หลุมปืนเลย อะไรก็ใส่ใจ
เฮดเฮดพีสุดท้ายแล้ว
เดเทิด
มาซิชิโร่อย่าปล่อยต่อนะครับอย่าเพิ่งปล่อยต่อนะครับ
ดราก้อนสมุไรปล่อยไปแล้ว
นั่นแหละลุมยิงเลย
ขอคาม่าเป็นค่า
เอ้ยเฮ้ยต่อต่อ
ปลอบใจ
ต่อ
Darkside ถังแก่
ความพิ Darkside อยู่อยู่รวมทีมนี่ความพินาศของทีมอีกฝ่ายเนี่ย
โดนพีนาศ
Darkside อยู่ลง
ความพินาศ
เฮ้ย ลง replay โพสต์ด้วยบอกว่าละ Darkside ลงกลุ่ม
ไม่ต้องไม่ต้อง replay ไม่ต้องรีอันอันนี้อันนี้ไม่ต้อง replay ครับ
อันนี้เราไม่ผิดนะ
อัดจริงครับอัดจริงอยู่ครับ
เจ็บไว้
อันนี้เราไม่ผิดครับ MM
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไป replay
เมา
ขอคาม่าเป็นค่า
ขอ
ขอคาม่าหน่อย
ดังฟังขึ้นหมด
มีแบบนี้ด้วยเหรอ ขอคามาหน่อย
อ่า
มาให้อันนั้นหน่อยสงสารมัน
ทำมา
สงสารกดคำให้
กดคำว่าเป็นปลอบใจนิดนึง
โอเคโอเคโอเค
แม่งหายไป
เปิดคำ
เฮ้ยมาเข้าเรื่องเข้าเรื่องคุโมมาแล้วเข้าเรื่องเงียบๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึงแป๊บหนึงแป๊บหนึงขอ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 หยุดคลิปแป๊บหนึง
โอเคครับได้โอเคเนาะมาพร้อมนะพร้อมตาม
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ
โอเค
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะไปดู
<laughs>